กลับมาอยู่ดูแลคุณความนั้นแต่เช้ารถติดนะครับรถติดเป่งเราะห์ชิลๆไม่รู้อุบัติเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูกันอิตนีครับอาจไม่กี่วินาทีข้างหน้าวันนี้เรามาเจอกันละกันวันนี้ยังไงก็ปลากนก่อนเนาะอย่าลืมเตรียมตัวเชียร์มวยกันด้วยในช่วงของหมกเย็นนะครับทั้งกำลังแขร์กันนะครับหลายคนเยอะมากผู้ชายด้วยทั้งสองคู่เลยเพีงแค่รู้ได้เหรียญทองเพิ่มไปที่เยอะแล้วกันยังไม่เจอนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนครับ รถติดมากมากตำรวจก็โทรกันนะครับตำรวจไม่รู้ทำอะไร ซิตี้นะครับ,ล,บลงไปเละครับหัวยับอลยอซิตี้วัวมันโอน